กราบเรียนท่านพระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูปนะครับ เจริญพร ท่านที่สนใจที่จะพัฒนาตนเองในด้านการศึกษา หรือพี่น้องชาวพุทธ ที่สนใจด้านการศึกษาทางพระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้อยากจะแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตร ด้านพระพุทธศาสนาของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่อยู่ใกล้ บ้านของท่านมากที่สุด หลักสูตรที่ทางมหาวิทยาลัยท่านนำเสนอเพื่อ ให้ท่านได้ตัดสินใจมาศึกษาเล่าเรียนจริงๆมีระดับปริญญาเอกในหลายสาขาแต่ว่าวันนี้ขอแนะนำ เกี่ยวกับสาขาวิจัยพุทธศาสตร์ และปรัชญา ซึ่งเป็นสาขาที่น่าจะสอดคล้องกับ ชาวพุทธของเราหรือนักวิชาการที่สนใจในด้านนี้มากที่สุด และสิ่งที่น่า สนใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่าเดี๋ยวนี้การเรียนการสอนระดับปริญญาเอกนี่ ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเนื่องจากว่าในระดับนี้เราหาเรียนได้ในระดับภูมิภาค หรืออย่างจังหวัดขอนแก่นของเรานี่ก็มีที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานแห่งนี้ด้วย และ ค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนนี่ก็ถูกมากๆเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วของเรานี่น่าจะถือว่าถูกมากที่สุดแล้ว ทีนี้ส่วน ที่ผู้ที่มาเรียนนี่ จริงๆแล้วไม่ได้จำกัดเฉพาะพระคุณเจ้าเลย ท่านใดก็ได้ที่มีความรู้พื้นฐานระดับปริญญาโท หรือครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่ ทำการเรียนการสอนอยู่แล้วแต่ว่าอยากเพิ่มพูนความรู้ เฉพาะทางมากยิ่งขึ้นคืออยากรู้เรื่องพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ก็ ยินดีที่ท่านสามารถจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในหลักสูตรนี้ได้นะ สำหรับอาตมาภาพหรือ กับผมผู้ที่ แนะนำนี่จริงๆก็ทำหน้าที่หลายด้าน ในทางสังคม สงฆ์ก็เป็นเจ้าคณะอำเภอนะ ในส่วนของด้านการศึกษาก็เป็นผู้บริหารสถานศึกษา เป็นโรงเรียนการกุศลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในทาง สังคมก็เป็น ประธานองค์กร ประธาน กองทุนต่างๆหลายหน่วยงานนะหลายองค์กร แต่ว่ามีความสนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ด้าน พระพุทธศาสนา เพราะว่าเห็นว่ามันตรงแล้วก็สอดคล้องกับความเป็นพระสงฆ์ แต่ว่าเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันเนี่ย ก็ไม่ใช่เฉพาะมีพระ มีฆราวาสที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนักธุรกิจ เป็นนักออกแบบซอฟต์แวร์ เป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก็หลายท่าน นั่นแสดงว่าการตัดสินใจมาเรียนในหลักสูตรนี้นี่ หน้าที่จะ ทำให้ท่านเหล่านั้นได้มีความรู้ด้านพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น การศึกษาเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาแบบเด็ก หรือศึกษาแบบระดับปริญญาตรีไม่ใช่ แต่ว่าเราจะเน้นเรื่องการคิดวิเคราะห์ ในด้าน พระพุทธศาสนาและก็ปรัชญาต่างๆเป็นหลัก มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมี การ วิพากษ์วิจารณ์ เป็นการแสวงหาความรู้อีกรูปแบบหนึ่ง แต่มีความสำคัญอยู่ว่าผู้ที่มาศึกษาที่นี่เนี่ยจะต้องได้ฝึกภาคปฏิบัติด้วยก็คือต้องมีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วย ก็จะได้ทั้งความรู้ที่เป็นทางด้านวิชาการ และก็ความรู้ที่เป็นทั้งด้าน การปฏิบัติ ซึ่งก็จะให้ผลดี ในแง่ของการศึกษาและปฏิบัติ ถ้าเราเทียบกับหลักพระพุทธศาสนาก็คือเรื่องของไตรสิกขานั่นเอง ในเรื่องของศีล เรื่องของสมาธิ เรื่องของปัญญา ซึ่งในปัญญานั้นแหล่งที่เกิดของปัญญาก็จะมีทั้งสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการศึกษาเล่าเรียน การสดับตรับฟัง จินตามยปัญญาทั้งเกิดจากการคิดวิเคราะห์ ปัญญามยปัญญาทั้งการอบรมจิตให้สงบและให้เกิดปัญญา ให้เข้าใจความจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนท่านที่สนใจ ได้มาศึกษาเล่าเรียนในสาขาวิจัยพุทธศาสตร์และปรัชญาที่ มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน ซึ่งอยู่ใกล้บ้านท่าน แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถูกมากๆเลย ถ้าท่านสนใจที่จะมาศึกษาเล่าเรียนตอนนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลย ตามที่อยู่หรือท่านจะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้